การเป็นเบอร์หนึ่งคือ คุณต้องมี mindset นี้ครับ ถ้าเกิดความสุข 100% เนี่ยของฉันเนี่ยฉันมีความสุขได้อยู่บนโลกใบนี้จะมีคนโทรหาไม่โทรมาก็มีความสุขแชทมาก็มีความสุขไม่แชทมาก็มีความสุขเพราะอะไรครับ คุณต้องมี mindset ที่ว่าฉันสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง 100% ยืนด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองให้แข็งก่อน แล้วนับเป็นกำไรว่าคนคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตของฉันเนี่ยฉันนับว่าเป็นกำไรขอบคุณนะครับอันนี้กำไร จะอยู่ก็ขอบใจจะไปก็ขอบคุณคุณอยู่หรือไม่อยู่ฉันมีความสุขอยู่แล้วคือมันไม่กระทบกับพอคุณมี mindset หรือบุคลิกลักษณะแบบนี้ มันจะทำให้คุณมีเสน่ห์ แววตาของคุณมันจะดูมีเสน่ห์ครับสายตาของคุณจะอ่อนโยนรอยยิ้มของคุณ จะดูมีเสน่ห์ครับรวมถึง วิธีการ act art ของคุณบางอย่าง มันจะทำให้คนรู้สึกหลงเสน่ห์ยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณมีความคิดว่าฉันมีความสุขได้ด้วยตัวเอง 100% เนี่ยคุณจะไม่อยากไปเช็คมือถือใครไม่อยากไปถามจี้ว่าไปไหนมาทำอะไรไปที่ไหนไปยังไงทำไมต้องไป เที่ยวดึกๆดื่นๆทำไมต้องกลับมืดๆค่ำๆคุณจะไม่พยายามไปถามใครครับ เพราะอะไรครับเพราะคุณรู้ครับว่าใครจะทำอะไรที่ไหนแล้วแต่ฉันมีความสุขได้ด้วยตัวของฉันเอง 100% เรื่องนี้ไปทบทวนครับอยู่ในคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนครับจำไว้ครับคนเป็นที่หนึ่งไม่เคยต้องโทรหาใครคนเป็นที่หนึ่งไม่เคยต้องแชทหาใครคนเป็นที่หนึ่งไม่เคยต้องวิงวอนอ้อนวอนขอโอกาสจากใครครับและคนเป็นที่หนึ่งไม่เคยต้องทำให้ใครพออกพอใจครับ คนเป็นที่หนึ่งมีหน้าที่ทำให้อีกฝ่ายถูกใจเราคุณมีหน้าที่ทำอะไรครับหนึ่งครับ คุณมีหน้าที่ดึงดูดครับ สองครับคุณมีหน้าที่ทำให้อบอุ่นพอคุณทำให้สองอย่างนี้เกิดขึ้นครับการทำให้อบอุ่นคือการใช้ความเป็น masculine ครับกับ feminine ครับเรื่องนี้ไปทบทวนนะครับอยู่ในเป็นที่หนึ่งในใจแฟนใช้กฎของ M and F ครับในการปลอบประโลมสมองของอีกฝ่าย พอคุณทำให้เกิด2สิ่งนี้ครับ มันจะเกิดเอฟเฟกต์ตามมาคืออีกฝ่ายจะพยายามหาวิธีการ ทำให้คุณชอบเขาคือมันจะพยายามเข้ามาจีบคุณนะครับ คำถามคือวันนี้คุณจะเป็นแบบไหนครับพยายามวิ่งไล่ตามขอความรักอีกฝ่ายหรือคุณจะนั่งเฉยๆและให้อีกฝ่ายพยายามจีบคุณให้อีกฝ่ายพยายามทำให้คุณพออกพอใจให้อีกฝ่ายพยายามแชทหาคุณให้อีกฝ่ายโทรหาคุณไม่ดีกว่าเลยครับคนเป็นที่หนึ่งไม่ต้องวิ่งไล่ตามหาใครครับคนเป็นที่หนึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องร้อนรนเขาจะพยายามจริงๆ seduction นี่มันคือเขาพยายามล่อลวงคุณนะครับนะเพื่อให้คุณรักเขาเขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของคุณมีแค่นี้ครับนะครับการเป็นที่หนึ่งในใจคนคุณมีหน้าที่แค่ attract เข้ามาแล้วทำให้เสพติดเราครับมันจะมีจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ครูคมให้เป็นทิปไปคือทำให้คนรู้สึกว่าเราคือคนที่ตอบโจทย์เขามากที่สุด มันจะมี 38 ประโยคครับ ตอบข้อโต้แย้งครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าบางครั้งเนี่ยการเป็นที่หนึ่งเนี่ย บางทีคุณอาจจะต้องเจอคู่แข่ง เช่น ถ้าให้เขาต้องเลือกระหว่างเราไม่สวย กับอีกฝ่ายมันสวย เราหน้าไม่ขาว แต่อีกฝ่ายมันหน้าขาว เราไม่รวยแต่อีกฝ่ายมันรวย มันเลยต้องมีจิตวิทยาในการป้องกันครับ เพื่อไม่ให้ใครก็ตามแต่ เข้ามาเป็นเบอร์หนึ่งแทนเรา ใครอยากได้นะครับ เรื่องนี้ ต้องแชร์ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ไม่งั้นเนี่ยระบบมันไม่ดูดครับ พิมพ์คำว่าครูคมจริงใจครับ แล้วเดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง 38 ประโยคนี้ ไปให้คุณ คุณต้องมีประโยค keyword บางอย่างในการป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเรามีข้อด้อยครับ พิมพ์ว่าครูคมจริงใจครับ แล้วคุณจะมีวิธีการพูดตอบข้อโต้แย้ง ให้คนไม่รู้สึกว่า ต้องเอาเราไปเปรียบเทียบกับใครก็ตามในโลกใบนี้ครับจำได้ไหมครับครูคมบอกว่าไงครับ คนเป็นเบอร์หนึ่งไม่ต้องแข่งกับใคร การที่คุณไม่ต้องแข่งกับใคร มันต้องมีวิธีการพูด เพื่อดักสมอง ของอีกฝ่ายเอาไว้ให้ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิตวิทยาทั้งหมดเลย ในการทำให้คนหมดใจ ต้องกลับมากราบคุณ อันนี้เป็นแฟนคุณครับ และอันนี้เป็นคุณครับผู้คมว่าคุณเอาตำแหน่งนี้ดีกว่ามั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับ อันนี้เป็นคุณ เอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณ หรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายครูคมมีสอนไว้ในคอร์สถ้าเป็นจิตวิทยาแรงๆนะหนึ่งครับ เป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ เปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณ มันมี6เรื่องที่คุณต้องควบคุม การที่คนเริ่มหมดรักคุณ คุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงครับ ถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมัน ไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมัน แต่คนรอบข้างเป็นหนึ่งใน6ปัจจัยที่ทำให้เขา เริ่มหมดรักคุณ ราคาเต็มเนี่ย 5,590 บาทครับ2ครับ อยู่ในคอร์สสั่งรักครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมีแต่ความทุกข์อะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งบ่นกลด่าต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับ เพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา 5,590 บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ 3,000 ชีวิต ถ้าซื้อแยกคอร์ส ราคาจะอยู่ 10,000 up แต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่ 7,590 บาทครับและถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะ อาจารย์คะแล้วถ้าหนูลงเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอ่ะเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันไม่กราบตีนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จนะ ทำไงดี เดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยไม่ใช่ของจริง นะครับเดี๋ยวเอ๊ะ กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สำเร็จครูคมมีโบนัสครับ 6,900 บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะ กลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับ 6,900 ครับ1ครับคุณมีครูคมครับ เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์ capture แจ้งที่ไลน์แอด นี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจ สมัครเรียนไปแล้วมันรู้สึกว่าเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จ2ครับครูคมวางแผนเฉพาะเคส ครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทำยังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทำยังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทำบึ้งทำตึงเนี่ยคุณทำยังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคำแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทำให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหม3ครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้น ครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำเร็จครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ย capture แจ้งแอดมินได้ที่ไลน์แอดครูคมเนี่ย ผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันๆเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่มีรีวิวนี่ โพสต์นี้เห็นไหม ครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจ ตั้งแต่พวกเราเรียนกับครูคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ 1,700 เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับ ไม่อยาก ทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ยอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพร้าอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กรณีของคุณเท่านั้นครับ